สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มื้อนี้มาคู่กันสวัสดีครับเนี่ยโอ้ยเนาะทั้งพี่ยังแงกมาหวัดดีอยู่
เอาสวัสดีนะ เพื่อความแน่นอน
เพื่อความเสถียร
ครับผม
เอามื้อนี้เฮาไปไสมา มื้อนี้ก็ได้
มื้อนี้บ่
แม่น
ผมก็กลับมาสดๆร้อนๆไปทำบุญไปเฮ็ดโรงทาน
โซๆร้อนๆเลย โอ้เนาะ
อืม
โรงทานนี่ต้องบอกไว้ก่อนว่า เป็นโรงทานของผู้มีจิตศรัทธา
ครับผม
ในกลุ่มเจ้ใหญ่เนาะเจ้ใหญ่สั่งออกเนี่ยโอ
แมน อืม้
ยคือเปลี่ยนตาดีใจน้ำข้าเจ้าแต่เปลี่ยนตาสะอื้นสอนน้ำข้าเจ้าเป็นตาได้บุญหลายดิ
ครับ แมน
บางคนมาห่มเอาว่าสั่นมาห่มเอาของโรงทานเพิ่นน่ะ
แมน
เจ้ใหญ่สิได้บุญหลายแล้วก็อีกอย่างนึงก็ ผู้ที่ร่วมบุญมานี่เนาะ
ครับผม
ผู้ที่ซอยบุญมานี่โอ้หลายหลายอ่านรายชื่อบ่หวาดบ่ไหว
ครับ
เขาโอ้ยเขาเจ้าจะแม่นสิได้โชคใหญ่งวดนี้
ผมคิดว่าจังสัน
เจ้ใหญ่มาแน่คือว่าเพราะว่าด้วยเขาเจ้าเอิ้นว่า โฮมบุญเนาะ
แมนแมนครับผมแมนครับ
บุญผู้นั่นก็เฮ็ดมาผู้นี้ก็เฮ็ดมาการเป็นบุญก้อนใหญ่ๆนี่โอ้มันสุดยอดอีหลี ข่อยเว้าแล้วข่อยก็เริ่มงงข่อยแล้วตอนนี้
<laughs>
<laughs> งงแล้วครับผมงงผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้
เออ เออ น่าแต่เว้าถึงที่เฮาไปเฮ็ดโรงทานมามื้อหนึ่งเนาะ
ฮะ
ทางคุณพ่อคุณแม่ FC นี่ล่ะเพิ่นซอยกันมาเนาะ โอ้ยอยากให้เพิ่นเห็นภาพนี่มีบ่ภาพนะ
มีเดี๋ยวจะเอาลงไว้ให้ใต้คลิป
อ่า
เนาะเดี๋ยวลงไว้ใต้คลิปให้เพิ่นเบิ่งอุ้ยผู้เฮ็ดมานี่สิขนคิงลุกยาบๆ
ครับ อ่า โอ้ยแต่ผมน้ำตาเกียบไหล อีหลี เห็นแบบว่าไอ้คือคนหลายนะเพิ่นหุ่มเขามาเนาะเพิ่นหุ่มเขามาเพิ่นมาเขาเรียกว่าอะไรมาไอ้นี่ล่ะ
มาเอาท่าน
แมนแมน
มาเอาท่าน
เออเป็นบุญที่ดีมากๆนะครับ
โอ้ยให้ว่าเอาจังซี่เนาะถึงสิบ่ได้โชคลาภมาได้โชคได้ลาภนี่ก็สิมีแนวใดแนวอื่นเข้ามาในชีวิตครอบครัวเพิ่น
แมน
สิได้สิ่งดีๆเข้ามานะลูกเต้าเหล่าหลานก็สิได้เป็นเจ้าขุนมูลนายเลี้ยงดีอีหยังก็ว่ากันไปแม่นบ่นี่คือผลของบุญที่เพิ่นเฮ็ดมา
ถูกต้อง ครับ อืม
กับเจ้ใหญ่ใจสปอร์ตใช่แล้วล่ะ
<laughs>
เจ้ใหญ่สั่งออก
เอ้าเจ้ใหญ่เน้นมาแล้วเด้
แม่นบ่
โอ้ยเจ้ใหญ่เน้นมาแล้วเนาะสั่งฟันไปเลย
อ้าว
ตอนนี้โทรวันมันแตกเสือกตอนนี้
เออ แม่นอีหลีตัวล่ะ
นี่ โทรวันเครื่องโอ้เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ให้เบิ่ง
อืม
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะโทรกลับนะครับเอายังบ่กดปุ่มมา
เออ ของผมกับพุทธะดังอืดอาดอืดอาดอยู่
โทรมาหลายโทรมาเอาเลขตัวเน้นของเจใหญ่แต่ว่าต้องยอมรับว่าเจใหญ่ช่วงนี้เป็นกระแสหลาย
อืม เป็นกระแสดังและฮอตแห้ง
เป็นฮอตแห้งเป็นฮอตหมากลูก
อืม เว้าถึงเลขเจ้ใหญ่น่ะที่ผมทราบข่าวมาเนาะแล้วผมก็พอรู้ตัวเน้นเพิ่นมาคร่าวๆเนาะ ตอนนี้นะ ได้ยินข่าวว่า เอาง่ายๆว่าบางหมองนี่ซื้อบ่ได้แล้ว
อันเป็นที่เรียบร้อยครับผู้ชมครับผม แต่ว่าครับผู้ใดยังสอกแสกหาจับหาจ่องในส่วนของ ลงทุนนี่เนาะ
ครับผม
ยังหาได้อยู่นี่ก็ตามสบายครับผมแต่ว่าต้องขอบอกไว้ก่อนว่า เราไม่ได้ชักชวนนะเพราะว่าเลขมันมีถูกมีผิดต้องทำความเข้าใจกันตรงนี้จักหน่อยว่าบุญพระรวยบอกให้ไปซื้อแล้วพากันไปดึกเอาดึกเอาขายฮอดให้ฮอดหน้าบ่แม่นจังซั่น
ครับ บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
ครับผมมันมีผิดมีพลาดกันได้
ครับ
ฉะนั้นแล้ว ตอนนี้บุญพารวยแล้วก็ครอบครัวนี่จัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าผู้อื่นก็ถ้าฟังเบิ่งก่อนงวดนี้ก็ได้ว่ามันถูกหรือบ่ถูกแต่ว่าหมองสำคัญอีหลีเนี่ย
อันนี้ไปได้ลงเลย
หลังจากเข้างวดนี้เจ้ใหญ่สิบอกว่าจะทำโรงทานใหญ่
สิเฮ็ดโรงทานใหญ่
แม่น
บุ้ยมื้อนี้ว่าใหญ่แล้วดิน่ะ
มื้อนี้ว่าใหญ่แล้วเจ้ใหญ่จะทำให้ใหญ่กว่านี้แล้วจะมีมหรสพไปแก้บนนำ
เออแล้วก็จะเอามา
ไป
เอามาแนะนำ
หมอลำคณะใหญ่ไปแก้บน
อืม
ไปแก้บนซึ่งเพิ่นบนไว้แล้วทางเลขเพิ่นเข้าวันนี้ให้ว่า มหัศจรรย์พันแลนวันต่อไป
อืม บุ้ย เอาง่ายๆว่าเห็นมือนี่นะถ้าคุณพ่อคุณแม่ได้เห็นภาพเด้อขนลุกบุญนำโชคกับขนลุก
ครับผม
นะครับ ถ้าเลขเขางวดนี้อีกมันวะ
ครับผม
งวดหน้านี่บุ้ยบ่ต้องสืบนะเอาง่ายๆบ่ต้องสืบเลย
บ่ต้องสืบ บ่ต้องสืบแต่ว่าตอนนี้นี่ กำลังมีเตรียมเขียนเพิ่นจับปากกาเตรียมเขียนแล้วเด้
บอก
เตรียมเขียนแล้วเพราะว่าเลขมาแล้วเตรียมเขียน
เอา
เตรียมเขียนแล้วก็ไปปล่อยใส่ซ่องว่าเป็นเลขผู้อื่นซะนี่บาดนี้
เอาคือเฮ็ดจังซั่นบัดนี้
จักแล้ว
เอา
ว่าเป็นเลข หนูได้มาจากทางนั้นทางนี้ซะนี่
เอาคือ
เอามาปล่อย
มันมีจังซั่นอยู่บ่น่ะ
มี
โอ้ยเว้าเป็นตาเหลียใจแท้
เอาเลขเจ้ใหญ่ไปปล่อยจังซั่นจังซี่แต่ว่าอันนี้มี
เออ
FC มันโทรมาบอกมัน
โอ้
เลขตัวเดียวกันเลยว่าซั่นผมก็เลยบอกว่าเลขเนี่ยมันบ่ได้เขียนลิขสิทธิ์ไว้ดอกเลขไผกะผู้ใดสิเอาไปปล่อยจังไดก็ไปปล่อยตามสบายแต่ว่าทางนี้ทางนั้นผู้ใดปล่อยก่อนกะคือผู้นั้นเป็นต้นแบบเนาะ
เอา ครับ
แต่ผู้ที่เอาไปปล่อยก็ดีใจนำอยู่ดิถือว่าเป็นการสร้างกระแสให้เราดีมาก
อืม
นะครับผมสร้างกระแสให้เรานี่มันดีมากก็บอกหลายๆช่องครับเอาไปปล่อยได้ตามสบายนะครับเด้อเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย
อืม
ครับผมสร้างกระแสซอยกันเนี่ยเอาบุญเอาทานนำกันครับ
โอ้ดีดีต่างว่าอันนี้เนาะสมมุติว่าเลขถูก
ครับผม ครับเพิ่นก็จะได้เฮ็ดบุญนำเฮา
แม่น
เฮ็ดบุญนำเจ้ใหญ่เอาบุญเอาทานนำกันแล้วก็เพจนะครับผมเพจเตรียมก๊อปเลยครับผมเตรียมก๊อปไปลงให้เร็วๆเลยครับ
เออ อืม อืม
เพราะว่าเฮาลงปั๊บต้องก๊อปเด้
เออ
ต้องก๊อปเฮาก๊อปแล้วก็ไปลงครับผม
ดัดเสียงบ่
เพราะว่าเป็นการโปรโมทช่วยกัน
ครับ
เนาะถือว่าอันนี้เป็น เรื่องดีมากๆนะครับอันนี้เฮาภูมิใจมากๆที่มีคนมาสนใจในส่วนของตัวเลขเจ้ใหญ่
เออ ครับ เออ
เป็นการผลักดันกันนะ
แม่นแม่นดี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 
เตรียมเขียนครับผมเอาไหมก็ได้
เอาตัวเน้นเลยบ่
เอาจังหวะนี้
หรือว่าจะเอาตัวร่วมเอาชุดเต็มก่อนบ่
ฮะ เอาชุดเต็มก่อน
เอาชุดเต็มแล้วเดี๋ยว
เพราะว่าบางทีมันไม่เข้าตัวเน้นเนี่ยมันมาเข้าชุดเต็มเนี่ย
มา
จ้า
กับมีหลายงวดที่ผ่านมา
ครับ
เนาะ ที่แน่ๆค่ะนี่ครับผม
บ่แม่
บ่
คนละนะ
เอา
อืม
เบิ่งเด้อกล้องเบิ่งซูมดีๆซูมให้คุณพ่อคุณแม่เห็นชัดๆ
เขียนไว้ครับผมก็จะมีโอกาสมีโชคมีชัย เฮาก็สิได้ มาเฮ็ดโรงทานนำกันมาร่วมจ้างมหรสพครบงาน เพื่อที่ไปแก้บนนำกันวันต่อไปแต่ว่าในกรณี
อืม ครับ
มันผิดพลาดจังใดนี่ก็ถือว่าการทำบุญเนี่ย เลขที่ถือบ่ถือเจ้ามีน้ำจิตน้ำใจส่วนมากคนที่โอนมาทำบุญนี่ยังบ่ถือเลขนำเจ้ใหญ่เที่ยนี่เดี๋ยวนี้
อืม
ยังบ่ถือจักเที่ย
โอ้
ฮกก็ได้เบิ่งคลิป
แม่นค่ะ ค่ะ
โอ้
บ่ทันถือแต่ว่าเว้าเรื่องเฮ็ดบุญนี่โอนเร็วกว่าเสียง
แม่นจ้ะ
โอ้ย
ว้ายลูกอย่าเพิ่งพูดอะไรนะแม่โอนอย่างด่วนเลยว่าซั่นว่าห้วย มันสูตรใดอีกมาบาดนี่ว่าซั่นดอก
โอ้แสดงว่าบุญเพิ่นคือสิยิ่งใหญ่เนาะ
นี่ล่ะคนเฮ็ดบุญมันห้ามกันบ่ได้ นี่ล่ะเพิ่นอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเห็นบ่ล่ะเห็นชัดบ่
ชัดจ้ะ
ค่ะ ตัวใหญ่ค่ะ
อ่ะ
อันนี้คือชุดเต็มเนาะ
อันนี้
แม่น
จ้า
ชุดเต็ม
จ้ะ
อันนี้คือชุดเต็มเด้อ
ครับผม
จดไว้ก่อนคุณพ่อคุณแม่จดไว้ก่อนอันนี้คือชุดเต็ม
ครับ
อย่าเพิ่งกดหนีอย่าเพิ่งไปใส่เด้อมีที่เด็ดอยู่
มีที่เด็ดกว่านี้มีตัวเน้นนะครับนี่คือชุดเต็มนะฮะแต่เราก่อนที่จะปล่อยชุดเน้นเนี่ยเราจะปล่อยชุดล้นก่อนนะครับมีเยอะกว่านี้นะครับชุดล้นครับ
อืม อืม อืม
เต็มมันยัง
เต็มยังบ่เท่าไหร่นะเขาที่ปล่อยชุดล้นครับ
เออ
หล่นพร้อมดิ
เอาบาทนี้
เป็นไหน
โอเคแล้วค่ะ
เห็นค่ะ
นานๆที่ก็มีโอกาสได้มาพบมาพ้อกับ
อ่า นี่เอาชุดเน้น
บุญนำโชคนะครับ อิหยังก่อนนั่นบุญนำโชคหรืออิหยังก่อน
เอา บุญนำโชค
แล้วก็อิหยังอีก
บุญมหาโชค
บุญมหาโชค
อืม
อ๋ออยู่ใกล้ๆกับบุญมหาชาตินี่หว่า บุญดัชชีนะ
เอาวันนี้ชุดเน้น
เอาบาทนี้ชุดเน้นบุ้ย
อุ้ยหางเดียวเลยนะ
น่าเสียบอวะนี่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 เลขชุดนี่เลย
บ่
ผมจกเงินส่วนโตนี่ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วดิ ห่วยหลายใบเบิดหา60,000แล้วดิ
เบิดหา60,000แล้วเฉพาะเลขตัวนี้นะ
แมน
ห่วยให้เขาเจ้าเบิ่งอยู่บ่คือเสียดายจะเอาไว้ซะซั่น
โชว์วอโต้โชว์ทำไม มีลอตเตอรี่ดิ
โอ้มักแห้งแล้วล่ะ
มันก็เอาอีหยังวะไอ้ เอาโชว์รถบ่จักนาทีแล้ว
8แล้วจ้ะ
8นาทีแล้วบ่
8กำลังจะ9 แล้ว
ไม่ กำลังจะ9แล้วขออีก1นาที เพราะว่าเดี๋ยว
เดี๋ยว
ถ้าไม่ครบ10นาทีเนี่ย
อืม
เราจะถูกปรับไหมนะครับเฮาสิถูกคอมเพลนมาว่าเอ๊ะเฮ็ดคลิปไหนบ่ถึง10นาที
อ่า อ่า
อืม
ต้องเฮ็ดคลิปให้ถึง10นาทีเด้อว่าซั่นเพิ่นสิคอมเพลนมานะ
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นรออีกจักเบิดครับ
อืม
เอานี่ครับผม
บ่
บ่
เนี่
แม่น
แม่น
ย10นาทีไปโอ้ยอยากโซ่เลยมือปิดสั่นๆอยู่เดี๋ยวนี้อยากโซ่
แต่ตอนนี้เขาคอมเมนต์ด่าหน้าบ่แห้งแล้ว
ซื้อลอตเตอรี่ได้นี่ติ
ด่าแล้ว
ตอนนี้
<laughs> รู้จักแล้ว
บ่ต้องซื้อ
ด่าแล้วครับว่าเป็นหยังครับผมยิ่งด่ายิ่งเฮง
เออ
อืม
ผมจะบอกให้ยิ่งด่ายิ่งรวย
อ่า อ่า
เอาสั้น
เอา บาทนี่
เอาโซ่แล้วป่ะบัด
จ้า
โธ่
โชว์เลยจ้ะ
โชว์เลย
นี่
อ๋อ
ตัวใดตัวที่ บุญมหาชาติ บุญมหาโชคนี่ ลงทุนไป 60,000
มักนะ ตัวลงทุนหนักผมบอกตัวลงทุนหนักกับสิเนี่ยไอ้ว่องไว้เมืองเกิ้งนี่แหละแต่ว่าถามว่าหนักนะหนักกับบ่ได้หนักต่างกันเท่าใดดอกเพราะว่าเลขมันแค่สี่หางหนึ่ง
โอ้อัน
จ้า
อ่า
นี้ให้ไปกลับนะบ่
ไปกลับแล้วเนาะ
ให้ไปกลับพร้อมคันผู้ใด
บนล่างพร้อม
ค่าเทียบผู้เบิดค่ารถจะไปอย่างเดียวบ่ต้องกลับครับ
เออ
ค่ารถมันเบิด
เพราะว่าหยังฮู้บ่น่ะผมน่ะเคยซื้อเลขแล้วซื้อไอ้เลขลอตเตอรี่นะบัดนี้จับไว้แต่15จังซี่บ่ยอมไปดึงใบ51จังซี่
อืม
เรียบร้อย
พลาดโอกาสเลย
แมนแมนอีหลี
ลอยนวลเลยบัดที
ซื้อเลขต้องกลับเนาะ
อืม
จ้า
แต่ว่า สำหรับว่างวดนี้ดีเนี่ย ก็สำหรับได้เลขในส่วนของเจ้ใหญ่ใจสปอร์ตเจ้ใหญ่สั่งออกมาแล้วนี่ ใจบุญฝันดีมาก
ใจบุญฝันดี
ฝันดีมากเพราะว่าจังไรเขาก็ต้องเอาเลขนี่มาสั่งกับฝันสักวันนี้เอาไว้คนละฟัง
จ้า
เอาไว้คนละฟังเคยเห็นว่าตาสั่งสมัยตะกี้เห็นว่า
อืม แมนอืม
มันต้องว่างใส่กันต้องมาสั่งใส่ฝันของใจบุญสักวัน
โอ้อันนี้ต้องยอมรับเพิ่น
ต้องยอมรับเพิ่นใจบุญนี่ฝันขนาดว่าแต่หลับตาลงฝันหลดตื่นเช้าให้ว่าตื่นขึ้นมากันแม่นเว้าเรื่องฝันสู่ผัวฟังหลดวันต่อไป ให้ว่าตาห้ามติดกัน
เออ
กันตาติดกันฝันหลด แต่ว่าอันนี้แต่ว่าเขากับฝันแม่นที่ดีนะวะ
ครับยอมรับอยู่อันนี้ยอมรับอยู่
เอาเห็นไปนี่ปวดแขนเลยที่บัดนี้
จ้าโอเคแล้วค่ะ
เอา หยิบจดหยิบแคปหน้าจอเด้อคุณพ่อคุณแม่ทั้งบ้าน
มีไผชัดบ่ชัดจังไดก็แคปจอไว้แล้วก็ซูมเบิ่งเด้อครับเด้อ
ครับ
เด็กบ่กี่หางเอาชุดเต็มจักบาทเด้อล่ะชุดเต็มยังดูยังไม่ชัดเลยว่า
ใช่พี่
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้านะ
ซั่นว่า เอาชุดเต็มมีจักบาทนะ เพราะว่าบาง
ชุดเต็มก็สวยนะ
คนเขาเจ้าก็มักให้มันเต็ม นะมักไอ้นั่นเอา
อืม
นี่ครับผมเอาให้มีโชคมีชัยกันสุขสุขคนครับผมจะได้ร่วมเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลก็ขอให้ผลบุญที่เฮ็ดในมื้อนี้เนาะสุขสุขคน
ครับ
FC ที่ อนุโมทนาบุญเฮ็ดลงทานมานำกันก็
ครับ
ขออวยพรให้ ได้โชคได้ชัยให้ได้รางวัลใหญ่ๆสำหรับงวดวันที่16กุมภาพันธ์นะครับ
ครับ
ต้อนรับเดือนแห่งความรักไป
ครับ
เนาะ แล้วก็ยังมีหลังหวยออกเนาะสมมุติว่าหวยเข้าเนี่ยหรือว่าบ่เข้าอีหยังก็แล้วแต่ก็มีกำหนดไว้แล้วว่า จะจ้างหมอลำไปแก้บน
ค่ะ
อีกทั้งวัดพระนให้จึงเป็นวัดให้ว่าคู่บ้านคู่อำเภอคู่เมืองของโขง
ครับ
คุณให้ญี่ปุ่น
เขตนี่แหละผู้ใดนี่ไปแก้บนอยู่หันได้ตามอันนั้นเบิดเพราะฉะนั้นเจ้ใหญ่ก็เลยเลือกที่นั่นเป็นแก้บนแล้วก็ได้ที่งวดที่ผ่านมานี่ก็เลยที่แก้บนนะครับแต่ว่าได้วันที่23แก้บน
แม่น วันที่23
วันที่23โดยทีมงานซุปเปอร์พีซาวแอนด์ไลท์
บู๊ย
พูดละ
23เดือนไหน
ได้ข่าวว่าเป็นเสียงดีเลยดิเครื่องเสียงเพื่อนน่ะ
เสียงดีโอ้โห ว่าจะตั้งตู้ไห้รถ
เออ
อืมเอาลงเลยจ้ะ
เราเอาลงแล้วบ่
จ้ะเอา
อืม
มันโพดโพอีดีแต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นติดใจเนาะความหมายเพิ่นจ้างไปโอ้ยม่วนหลายว่าซั่น
อืม ครับ
จ้างไปเบิ้ลสอง
อืม
บอกญาติพี่น้องมาจ้างอย่าไปจ้างวงอื่นนะจ้างนี่จ้างซุปเปอร์พีนี่มาคักมาแน่แต่ว่าซั่นว่า
อ
ครับ
คือดังดีโพดแท้ดังม่วนดังบ่แบบบ่โลกนะดังแบบบ่แน่นหัวใจผู้เฒ่าก็นั่งเบิ่งนำกัน
ืม
อืม
ได้เบิด
โอ้
คือฟังเพิ่นแม่นบ่
คนหนุ่ม แม่นฟังเป็นเพิ่นไปเลย
โอ้
เอาสันตัวเพิ่นอยากหากออกเลยเฮาเว้าหลายหลายบัดนี้
เอาเดี๋ยวอันนี้
เอาไหนอีก
เพิ่นถามมาว่าบัดนี้สิติดต่อทางใดล่ะ
ติดต่อเบอร์โทร
เออ
เนาะเบอร์โทร
อืม
ใช่ไหม
ว่าเฮาเฮ็ดคลิปอยู่เอาเบอร์โทรไว้ทางล่าง
อ่
อ่า
สนใจติดต่องานแสดงเด้อ
า
อ่า
ลงให้แน่เด้อครับเด้อ
ค่ะ
ติดต่องานแสดงซุปเปอร์พีซาวแอนด์ไลท์
อ่า
อืม
ครับผม
หรือง่ายๆก็คือติดต่อทางนบุญพารวยเนาะ
ได้
จ้ะ
แล้วก็ทางบุญนำโชคก็ได้คุณบอกคุณแม่
ครับผม หรือบุญมหาชาติก็ได้ครับผม
อ่า
มหาโชค
มาโชค
อันบุญมหาโชคเนี่ยมันคืออีหยังเนี่ย
บุญมหาโชคนะ
เป็นหยังเป็นมันคืออีหยังนี่ชื่อบุญมหาโชคนี่แปลกๆ
อ่า บุญมหาโชคนะ
เป็น
บุญ
บ่แม่นไอ้บุญมหาโชคนี่เป็น
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยังเนี่ยคือตั้งฉายานี่มา
โอ้ยก็ เฮ็ดช่องส่วนตัวผมนี่ล่ะเป็นช่องใหม่ขึ้นมา
อ๋อ
โอ้ช่อง YouTube
แม่นเป็นช่อง YouTube
โอ้ช่อง YouTube แล้วครับแล้วบ่แม่นเป็นบุญเป็นกุศลหยังดอก
อืม แม่น
เป็นช่อง YouTube แต่ว่าทำช่องใหม่เฮ็ดชื่อช่องขึ้นมาใหม่
แม่น
นะแต่ว่าก็งงๆอยู่เอ๊ะหยังบุญมหาโชคบุญมหาชาติ
นั่นล่ะ
เนาะ
เอาหันตัวหาหม่องลงบ่ได้เด้บัดนี้คันได้เว้ามันเป็นซี่เด้
เป็นเจีย
กำลังว่าสิเข้าไปอุดรครับเข้าไปเบิ่งลอตเตอรี่เนาะ
อ่า ครับ
เพราะว่ามันช่วงบ่ายเดี๋ยวเฮาต้องได้ไปหาควานซื้อลอตเตอรี่ไว้ซะก่อน
อืม
เดี๋ยวมาลุ้นกันมื้อแลงว่าเฮาสิได้มาจักใบ
อย่าว่าไปหากว่านซื้อดอกคือว่าหน้าสั่งให้เพิ่นดึงไว้ดึงไว้แล้ว
ก็ดึงไว้อยู่แต่ว่าคันเฮาไปพ้ออยู่ไสอีกเนี่ยเฮาไปบ่ทั่วถึงทุกร้านเด้คันสมมุติว่าเฮาเลาะไปพ้อร้านนี้มีเลขตัวนี้ตัวเฮาสิได้ดึงอีกนะ
อืม อืม อืมอ่า
อืม
อ๋อ
เอาสั้นตัวเนาะ
ครับผม
จ้า
เอาลงจังไดล่ะบัดนี้เฮา
เอากับบ่มีหยังแล้วดิ
บ่มีหยังแล้วขอบคุณครับสวัสดีครับ
เออ ครับผมเอาขอบคุณครับ